มากลับมากับการบ้านของเราครับ replay ที่แล้วก็คือเราไม่ได้สังเกตวิธีการเล่นแท้งกับ DPS เอ้ยสังเกตวิธีการเล่นแท้งกับ DPS เราถูกไหมแต่เราไม่ได้สังเกตวิธีการเล่นของ ฝั่งตรงข้ามโอเคเรามาอัปเดตกันว่าวันนี้ เราเล่น Lifeweaver แล้วอ่านจังหวะการเล่นของฝั่งตรงข้ามได้ออกไหมนะครับ แอบช้าไปนะจริงๆแล้วเราเห็นจังหวะนี้ใช่ไหมเราเห็นโซเจอร์ขวาบนใช่ไหม จังหวะเนี้ย ปุ๊บเนี่ยตอนที่ D.Va บินอ่ะ ผมไม่อยากให้รอให้ดึงนะเพราะเราต้องเข้าใจว่า D.Va ผลักโซเจอร์แล้วกระเด็น ตอนนี้เราต้องดึงเลยต้องกด E เลยตอนนี้ต้องกด E เลย จะดีกว่า ช้าไป ตาย ตายยังไงก็ตายอุ้ยไม่ตายด้วย ดึงตอนนี้มันไม่ทันแล้ว <laughs> ดึงตอนนี้เอาอะไรไปโลดอ่ะ มันจบไปแล้วอ่ะเขาทะเลาะกันเสร็จแล้วเราก็ไปบอกว่าหยุดทะเลาะกันได้แล้วเลย <laughs> มันจบไปแล้วอ่ะ ปิง200ไฟนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากเซตตัวเองรอ save เพื่อนจากการโดน D.Va โถมถูกไหมแล้วก็เก็บ ulti 2อย่าง เซตตัวเองให้แบบดึงแล้วเพื่อนสามารถเล่นต่อได้ ไม่ดีไม่ดีจริงๆจังหวะนี้ไม่ต้องดึงเลยให้มองว่า Roadhog อ่ะไม่ตายหรอก แต่พอเราดึงไปแล้วอ่ะ หลังจากนี้เขานาโนอ่ะบอกเลยระเบิด ระเบิดจริงระเบิดดีว่า <laughs> วงแตกเลยเกม ulti ครับ เยี่ยม นั่นแหละเกม ulti แล้วเปิด ulti พาเพื่อนดันเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเยี่ยม ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ต้องเปิด เพราะว่าถ้าไม่เปิดก็ไม่ดันกันสักทีแม่งเล่นกันอย่างนี้ เซิร์ฟซีมันต้องแบบมีคนแบบสั่งการอะต้องมีคนจี้อะแบบต้องจ่ายนาโนจี้ต้องจ่าย ulti Lifeweaver จี้ ไม่ก็ไม่มีใครขยับสักคนกลัวกันนั่นน่ะ ไม่รู้จะกลัวอะไรกัน สวยครับเปิด ulti Junkrat อย่างนี้ทีมเราตายไปก็ไม่เป็นไรอ่ะมันนึกออกไหมคือแบบตายไปแล้วยังไงเราเพิ่งยึด point ได้สุดท้ายเราเกิดตรงนี้เราก็สู้ตรงนี้อยู่ดี เตรียมดึงโซเจอร์ได้เลยเพราะโดน D.Va โฟกัสพยายามหลบอย่างนี้นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเปลี่ยนมาเป็นวิดีโอนะครับ งุ้ย วันนี้เดมี่ลีโฟกัสเพื่อนน้อยไป รู้สึกได้เลยว่าแบบแอบดึงเพื่อนช้า อ่านจังหวะยังไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ แต่ใช้ ulti ดีนะครับแล้วก็เซตตำแหน่งเพื่อกด E ดีแต่จังหวะในการกด E แอบช้าไปนิดนึง ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือเก็บ ulti ไว้สู้ point 2เพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มี ulti แล้วถูกไหม แล้วก็เตรียมดึงโซเจอร์กับฮันโซเหมือนเดิมเพราะมีแค่ D.Va เท่านั้นแหละที่โฟกัส2คนนี้ได้ เล่นจังหวะเดียวกับรถไอ้กับโซเจอร์ขึ้นมาจังหวะเดียวกัน เดี๋ยวตอนเนี้ยเราจะต้องวางบัวแถวๆเนี้ยแล้วขึ้นสูงใช่ป่ะแล้วเตรียม save เพื่อนที่สู้ตรงเนินไม่ต้องขึ้นไปข้างบน อย่างกระดู replay มาก่อนล่วงหน้า ถึงผมจะเล่นบัวไม่ได้ <laughs> แต่ผมก็รู้ว่าบัวมันต้องทำอะไรนะเว้ย save ถูกครับดี อุ้ย แสบจัด จังแล้วอยากจะฆ่าเราแต่ฆ่าไม่ได้ไง เปิดตีสวยเลยสวยเลย สวยเลย สวยเลย โอ้ยดีว่า ไม่ต้องลงมานะเมื่อกี้ผมว่ายืนฮิวถูกแล้วศัตรูยิงเราไม่ได้ไม่ต้อง panic ขนาดนั้นเรายืนอย่างเงี้ยแล้วมองฮิวเพื่อนดีกว่า จะได้เห็นภาพรวมว่าต้องตัดสินใจทำอะไร อย่างน้อยถ้าดึงฮันโซฮันโซก็จะไปยืนข้างบนด้วย สุดท้ายดึงอย่างนี้มันไม่ช่วยอะไรไง เล่นต่อไม่ได้ไม่น่ารีบลง ใจเย็นไม่ต้องโลกไม่ต้องโลก ตาย โซเจอร์น่ะตาย โอเค เอ้ย cooldown ดึงมันน้อยลงป่ะทำไมผมรู้สึกว่าเราดึงบ่อยมากเลย ผมหันไปอีกทีนึงคือเราไม่ดึงอีกรอบหนึ่งแล้ว พี่เวลาต้องทำอะไรหนักๆต่อเนื่องแล้วเหนื่อยมากๆจะจัดการตัวเองยังไงดีครับหมายถึงว่าเราอยู่ในสภาวะที่เหนื่อยมากๆเช่นนอนไม่พอกินข้าวไม่พอแล้วต้องทำอะไรหนักมากๆถูกไหม perk เหรอจริงเหรอ perk มันทำให้ cooldown เร็วขึ้นเหรออ๋อเพราะถ้าเราดึงตัวม่วงใช่ไหม โอ้มันนับ passive DPS ด้วยนะ เดมี่รีรู้ใช่ไหม มันนับ passive DPS ด้วยนะ cooldown 14 วิเองเหรอ13 14 วิเองเหรอโอ้ยเท่าขวดอนาเลยอ่ะ โอ้ยก็ว่าไม่แล้วว่ามันเล่นได้ cooldown มันต่ำเท่าขวดแล้ว เข้าใจละ ถ้าวันสมมตินะผมต้องตื่นมา stream แล้วนั่งดู replay คนดูเดือดเดือดต้องตื่นมาเล่น rank เดือดเดือด ในสภาวะที่เหนื่อยมากๆผมจะโฟกัสทีละจุดเช่น แบบโฟกัสเลยอ่ะอย่าทำ multitasking อ่ะ ถ้าเรา multitasking ในสภาวะที่ร่างกายเรามันเหนื่อยล้าไม่ว่าจะทางใจหรือทางกายอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยดีกับเราเท่าไหร่อย่างน้อยทำทีละเรื่องให้ออกมาดีดีกว่า ไฟนี้เก็บ ulti รอสู้ตรงจุดเลี้ยวไม่ต้องผวนนะ จริงๆแล้วต้องพูดตรงทางเลี้ยวชอบพูดจุดเลี้ยวตลอดแต่ผมขอพูดจุดเลี้ยวแหละผมชินไม่น่าเปิด ulti จริงๆแล้ว ปล่อยตายได้เพราะว่าฮันโซตายไปแล้วแล้วก็มันเป็นจุดหน้าฐานเกิดเราจริงๆไฟเนี่ยไม่ต้องฝืนเปิด ulti ไม่ค่อยคุ้มไม่คุ้มจริงๆไม่คุ้มแบบไม่คุ้มเลย เพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วเราเปิด ulti เรา save เพื่อนได้ใช่ไหมแต่มันดันไม่เข้า มันดันไม่เข้าจริงๆ damage ไม่พอการอันที่ฮันโซหายไปอ่ะมันทำให้ damage ไม่พอ แพ้บ้างไม่เป็นไรครับ แต่ต้องดูว่าแพ้ แล้วไฟหน้าสู้ คุ้มกว่าไหม แต่เข้าใจได้ ว่าการเล่นแบบนี้มันไม่ผิดนะคือไม่ได้บอกว่าห้ามเล่นแบบนี้นะมันเล่นได้ แต่ถ้าเราจะเล่นแบบนี้เราต้องมั่นใจว่าเพื่อนอ่ะ เก่งจริง เก่งจริงถึงจะทำ คือแบบพลิกได้อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าเพื่อนพลิกไม่ได้อ่ะอย่าไป ทำแบบนั้น จริงๆเมื่อกี้ตัดสินใจดึงอนาแบบว่าฟังเสียงล้อว่าล้อถึงไหนแล้วกดดึงอนาล่วงหน้าเลยได้นะ แต่ไม่เป็นไรหรอกปล่อยตายก็ไม่เป็นไรยังมีเราอยู่ เพราะว่ามันเป็น Lifeweaver กับ Roadhog ไง heal พออยู่แล้ว Roadhog heal ตัวเองได้ อุ้ยสวยจัด เราเห็นโซเจอร์ใช่ไหม เราเห็นฮันโซใช่ไหมแปลว่าจุดเนี้ยดีสุดคือเตรียมช่วยฮันโซได้เตรียมช่วย2คนนี้ได้ ตรงนี้นะตรงแถวๆนี้แต่ระวังไอ้เนี่ยตัวเนี้ยสอยหัวเรา ไม่ดี เพนี้ไม่ดีเพราะว่า ลองสังเกต ฮันโซเดินถูกไหม Roadhog หน้าตรง โซเจอร์ข้างบน พอเราขึ้น เราตามฮันโซไม่ทันแล้วถ้าฮันโซโดนตอนเนี้ยตายเอาเลยตายร้อย ดึงดึงดึงสวย ดีนะฮันโซไม่โดนโฟกัส fight นี้เลยชนะเลย nano Roadhog แล้วโซเจอร์ฟรีฮันโซฟรี อ๋อจะไป save โซเจอร์เห็นเปิด ulti แสดงว่าเราอ่านขาดนะว่าถ้าโซเจอร์เปิด ulti ศัตรูจะให้ความสำคัญกับโซเจอร์มากกว่าตัวของฮันโซ เขาเรียกว่าอ่านมาแล้วอ่านมาแล้วอย่างนี้ดีดีครับดี แต่ว่าถ้าเกิดโซเจอร์ไม่มี ulti อ่ะแล้วฮันโซเดินอ่ะต้อง save 3คนนะ save 3คน แต่จริงมองว่าเมื่อกี้ยืนอยู่ข้างล่างก็ save โซเจอร์ได้ ไกลพอที่จะ save อ้าวโดนเซอร์ไพรส์ บอกจากคำว่าอ่านเป็นหนังสือมีคำอีกไหมพี่ฮะ บอกจากคำว่าอ่านเป็นหนังสือ นอกจากคำว่า อ่าน เป็นหนังสือ ยังไงอะไม่ค่อย get ประโยคนี้ฮะ เดี๋ยว ulti รอเพื่อนดันไม่ไหวศัตรูเปิด ulti คิริโกะเราเปิด ulti สวนศัตรูเปิด ulti คิริโกะแล้วเราไม่มี ulti แต่ไม่เป็นไรจังหวะนี้ก็คือเก็บให้ทันเก็บทันอยู่นะครับยังเก็บทันอยู่แต่เก็บให้ได้ที่พี่ชอบพูด อ่ะแบบอ่านฝั่งตรงข้ามอ๋อ ไม่ดีไม่ดี ยอมถอยแล้วสู้ retake ตรงนี้ดีกว่า ถ้า Soldier ตายแล้วอะสู้ไม่ได้แล้วครับ แนะนำว่าให้เก็บ ulti Lifeweaver ไว้สู้จังหวะตรงนี้ดีกว่า แต่ปกติภาษาเกมเขาก็ใช้คำว่าอ่านสถานการณ์นะ วิเคราะห์เหรอวิเคราะห์สถานการณ์นี้ แต่ในภาษาอังกฤษเขาก็ใช้คำว่า reading นะ ภาษาอังกฤษเขาก็ใช้คำว่า read นะ read แบบ read situation อะแบบเราอ่านสถานการณ์ คือเป็นทุกตาแบบส่วนมากจะต้องดูเพื่อนร่วมทีมก่อนว่าเล่นไงอ่านจังหวะไม่ออกบางครั้งแบบเสีย point ไปแล้วถึงเพิ่งเล่นได้ จะต้องดูเพื่อนร่วมทีมก่อนว่าเล่นไงอ่านจังหวะไม่ค่อยออกบางครั้งอ๋อ I read you like a book นี่ได้ไหมได้ ก็คือแบบโดนอ่านขาดเลยอะ ผมอ่านคุณเป็นหนังสือเลยอะ ผมว่าประโยคนี้เจ๋งมากเลยนะ I read you like I read you like a book อะถ้าภาษาไทยมันก็คือผมอ่านคุณออกทุกทางเลย ไม่ก็แบบว่าโหยอ่านง่ายจังเลยคุณเนี่ย อ่านใจง่ายเหลือเกิน เขาก็จะเปรียบเสมือนว่าอ่านใจคนเหมือนกับอ่านหนังสืออะไรง่าย อ่านแล้วแป๊บเดียวก็เข้าใจ เออเอาไว้กวนเขาให้ร้อนเล่นๆใช่ใช่ใช่ แบบเวลาเขาเปิดดาบเกนจิมาแล้วเรากด ulti อูย่างสวนเราก็พิมพ์บอกเขาเลย I read you like a book อะ <laughs> เออแต่อีกภาษาหนึ่งเขาใช้คำว่าดาวน์โหลดด้วยนะ you got download เออสิ่งที่นายมีอ่ะฉันโหลดไว้หมดแล้ว ฉันรู้หมดแล้ว เออ อันนี้เป็นศัพท์ของฝั่งเกม fighting นะเวลามันจะเป็นฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงินใช่ป่ะถ้าฝั่งไหนแบบเล่นแล้วตั้งการ์ดรับได้ทุกอย่างแล้วต่อยสวนหมดเลยอ่ะ ก็คือดาวน์โหลด ไว้หมดแล้ว เข้าใจทุกอย่างละภาษาไทยเข้าใจทุกอย่างละ รู้สึกเหนื่อยสายตาไหม เหนื่อยสายตาตัวเองไหมว่าอ่ะยกตัวอย่างนะอย่างจังหวะเนี้ย เรากำลังเล่น แล้วเรากำลังมองว่าโซเจอร์อยู่ตรงนี้แล้วเราจะดึงเพื่อ save เขาใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าโซเจอร์ออกขวา อ่ะ แล้วเราก็ดึง save เขาแล้วกลายเป็นว่าเขาก็ไม่ถอย สิ่งที่เราทำได้คืออะไรเปิด ulti save เขาถูกไหมจริงๆจังหวะเนี้ยเราก็ไม่คิดว่าเขาจะตายถูกไหมเราก็เลยแบบไม่ได้แบบเปิด ulti ให้เขา แต่ถามว่าเราจะไปเปิด ulti ทำไมในเมื่อมันเป็นความผิดพลาดของโซเจอร์จริงๆแล้วเราก็ไม่ควรจะ save เขาด้วยเรา save เขาด้วยการดึงไปแล้วรอบหนึ่ง นะ ถ้าเพื่อนร่วมทีมเล่นแบบนี้นะผมแนะนำอัพ perk ดึงดีกว่ามีประโยชน์กว่า ชอบประโยคในแนวนี้เหรออีกประโยคนึงไงคำนวณไว้หมดแล้ว calculated คำนวณไว้หมดแล้วจะบอกว่ามือลั่นอัพ perk ผิดเอ้า <laughs> โธ่ ยอมรับกันแบบนี้ ไอเราก็นึกว่าตั้งใจอัพเปล่าอัพผิด แสดงว่าไอฮิว110หน่วยนี่ไม่ได้มีประโยชน์กับ Lifeweaver หรอหรือเรามองว่า แล้วแต่ตาบางตาคือเพื่อนไม่ต้อง save เลยเราก็ฮิวอย่างเดียว เราก็เลยไม่ต้องอัพดึงบางตาคือแบบต้องดึงอย่างเดียวเพราะเพื่อนเล่นเสียงมันตลอดเวลาอย่างตาเนี่ยเป็นต้นอัพ perk ดึงยังไงก็ดีกว่าเพราะว่าโซเจอร์ขยันมากโซเจอร์แม่งแบบ ไม่รู้ขยันไปไหนขยันแบบ ขยันเนี่ยก็ทำ thesis จบป.โทอ่ะ <laughs> รีบเจรีบสุดๆเลยรีบ รีบโคตรๆ หลักๆ replay นี้มีปัญหาเรื่องอะไร หลักๆ replay นี้มีปัญหาเรื่องอะไร ยังอ่านจังหวะฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยขาดมากถูกไหมส่วนใหญ่แต่สิ่งที่ผมชอบเลยคือเราเฉียบคมเรื่องการอ่าน ฝั่งตัวเองดีขึ้นนะ เราเฉียบคมขึ้นแต่ว่าเรื่องการอ่านฝั่งตรงข้าม ยังไม่ขาดพอ ลองดูจังหวะฝั่งตรงข้ามเล่นค่อยๆค่อยๆศึกษาว่าเพื่อนชอบโดนแบบไหน เวลาเพื่อนตัดสินใจเล่นหรือเพื่อนยืนเฉยๆแล้วศัตรูต้องตัดสินใจเล่น มันคือประสบการณ์นะ บางที Lifeweaver รู้ล่วงหน้าว่าเพื่อนตนคนเนี้ยโดนแน่ๆเพราะว่าศัตรูมีเงื่อนไขในการชนะคือเพื่อนคนนี้แปลว่าเรา ต้องมองเขาเป็นหลัก feel ประมาณนั้น เรื่องเนี้ยต้องไปฝึกเพิ่ม ulti รู้สึกว่า ดี ส่วนใหญ่ดี แต่ว่าจะมีจังหวะที่แบบชอบใช้ใน feel ที่แบบมันไม่มีเขาเรียกอะไร มันใช้แล้วโอกาสชนะมันไม่ได้สูงขนาดนั้นอะแต่ก็เสี่ยงที่จะใช้แต่มันก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าเราอยากแบกก็ต้องทำแบบนั้นแต่บางครั้งมันจะส่งผลเสียอยู่ข้อนึงคือพอมันเป็น rank เกมอะ แล้วเราไปใช้ ulti โดยที่มีความเสี่ยงสูงขนาดนั้นอะ ulti มันเป็นตัวแบกของ sup ไง พอเราใช้แล้วเพื่อนใช้ประโยชน์ไม่ได้อะเราจะแบกไม่ได้ พยายามปรับ ulti ให้เข้ากับเพื่อนแต่ถ้ามั่นใจว่าเพื่อนแบกได้อะใช้ไปเถอะแบบเมื่อกี้ยังไงก็ใช้ได้